ช่วงนี้เรียนเป็นยังไงบ้างเจ้า
เพิ่งเปิดเทอมค่ะ สบายสบายอยู่ค่ะ
ตำปูปลาร้านะครับนั่นก็คือลาบไก่บ้านโฮ่งนะครับผมต้มยำกบนะครับน้ำพริกข่านะครับเนี่ย
อุ้ยน่ากินทั้งนั้น
ดู
แล้วก็แกงฮังเล
เลย
เข้มข้น
ครับ
อยากไก่มันมาก
อร่อยเลย
สวัสดีกับช่อง Beerทริปนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Beerทริปมากินของอร่อยนะครับประจำจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือ ลาบไก่บ้านโฮ่งนะครับที่นี่ก็เป็นลาบไก่บ้านโฮ่งสาขาสามนะครับ อ่าแล้วก็มาทักทายสาวงามซึ่งไม่ได้เจอกันนานเลยก็พากันมากินข้าวทักทายกันหน่อยสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ ไม่ทรงค่ะ
ไม่สูงแค่น้องแสงอิง
ค่ะ
ช่วงนี้เรียนเป็นยังไงบ้างเจ้า
เพิ่งเปิดเทอมค่ะ สบายสบายอยู่ค่ะ
สบายอยู่นะยังไม่เครียดนะ
ค่ะ
ครับปาร์ตี้บ่อยหรือเปล่า
นิดนึงค่ะ
<laughs> อ๋อนิดนึงนะครับก็น้องก็อยู่ที่เชียงใหม่เนาะเป็นศิษย์สาวกเอ่อสถาบันเดียวกันเลยที่ไหนนะ
เทคโนตีนดอย
โอ้โหอยู่ตินดอยด้วย งั้นก็ต้องเจออ่าคณะศิลปกรรมหนุ่มๆเป็นไงบ้างหล่อไหม
โอเคค่ะ
<laughs> โอเคใช่ไหมพี่ก็ศิลปกรรมนะแต่ว่าพี่เนิร์ดพี่สีตา
ค่ะ ค่ะ อืม เด็กเนิร์ด
<laughs>
ศิษย์น้องฝากตัวเป็นศิษย์น้องนะคะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็พาน้องแสงอิงมากินของอร่อยที่ลาบไก่บ้านโฮ่งนะที่นี่อ่าเป็นสาขาสามนะครับ
ค่ะ อืม
หิวข้าวยังครับเนี่ย
หิวแล้วค่ะ เริ่มหิวแล้วค่ะตอนนี้
จัดไปเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันก่อนเนาะบรรยากาศภายในร้านไปไปเลยดีกว่าครับนี่
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
โอ้โหน้องสาวก็ยังน่ารักเหมือนเดิมครับ ไปเลยดีกว่าอ้าวพี่ยังหายไปไหนแล้วเนี่ย
ขึ้นทางนี้เหรอคะ
<laughs> ใช่แล้วครับใช่ไหมเอ่ย
อู้มะม่วง
ฮะอย่าดิดกินเขาเขาห่อดีอยู่
เต็มเลยค่ะดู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 มะม่วงพันธุ์อะไรก็ไม่รู้
ครับ อืม ครับ
โอ้โห ตรงนู้นก็มะม่วง
ใช่บรรยากาศร่มรื่นเนาะ
อันนี้เป็นร้านแบบบ้านๆเลยใช่ไหมคะพี่เบียร์
ครับ เป็นบ้านๆแล้วก็ นั่งกิน สั่งอาหาร
นี่บรรยากาศ
โอ้อ๋อเข้านี้เหรออ่ะนู่นนู่นนู่น <laughs> ผิดทางผิดทางพี่ยังเรียกละ
ค่ะ
แล้วก็สุ่มกันมาเรื่อยเลยอ่ะ
ค่ะ
โอ้ทางเข้าตรงนี้เขาทำ
ทำเฟรนช์ฟรายค่ะ
มันอาลูนะครับนะครับ โอ
คนมาก้เนาะ
กินไหมครับมันอาลูเฟรนช์ฟรายปกติกินอยู่แล้วครับอืม
กิน กินค่ะ
เราไป
อ่ะทักทายคุณเองสวัสดีเจ้า
เจ้าปามากินลาบไก่บ้านโฮ่งที่เจียงใหม่เจ้า
ครับ
สาขาสันทราย
ครับ
จ้ะ
ในเพจบอกว่าเป็นสาขาสามนะ
เจ้าไม่
ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูก่อนเนาะ
เราไปถ่ายในร้านเลยเนาะเพราะคนเยอะไปถ่ายที่โต๊ะเราเลยเนาะ
น้องสิงอิงน่าจะหิวข้าวแหละ ครับ อืม ได้เลยปะ โอ้โห โอ้โห
จัดเต็ม
มีไฟตัวนี้
อยากไปโดดน้ำแล้วอากาศร้อน
แสงอิงสนใจไหม
น่าเล่นนะ
เล่นน้ำกับตี
น่า
เรือ
นี้ดีไหมเนี่ย
สนใจค่ะ
ครับ
หรือเองพี่จะบอกว่ามีเนื้อจระเข้ด้วยนะ
อือหือครับ
ว้าว
แต่ต้องจัดลาบไก่เนอะมาร้านลาบไก่
อ่ะ ราคาอาหารก็หลักสิบนะครับมีหลักร้อยไปปลายๆนะครับนี่
ไม่แพงราคาหลักสิบ
ครับ เคยมานานหลายปีแล้วเนาะ
หลักร้อยก็จะเป็นเมนูปลา
ครับ อืม
สนใจเนื้อจระเข้หรือเปล่า
สนใจค่ะ
อ่ะสาวๆสั่งกันก่อนแสงอิง
ปูปลาร้าหนึ่ง
ค่ะ
ข้างหลังหนุ่มๆเต็มเลยอะ
ไม่กล้ามองเลยค่ะ ก็เลยนั่งแบบเนี้ย
เอาไม่กล้ามา โอเค
โอดโหลด
<laughs> เดี๋ยวตากุ้งยิง
อ๋อโอเคครับ
อันนี้เมนูแนะนำมีแกงโฮะแกงเลเตเนอร์ผัดเผ็ดจระเข้ไหม
อื
เมนูเด็ด
มเดี๋ยวใจเย็นใช่ไหมเอาเมนูขึ้นชื่อของเขาดีกว่าลาบไก่ดีกว่าครับ
เอาจระ
อ๋อลาบ
กบกบนี่น่ากินน้องมากกบอ่ะ
ครับ
อบกินค่ะ
กบ
บรรยากาศร้อนๆนี้ก็มาเล่นน้ำกันตรงฝายนะครับ
กะเพรากรอบ กบกระเทียมพริกไทยเอาอยู่หมูแดดเดียว
โอ้ Beerทริปเจอของโปรด
ยังจระเข้
แกงฮังเล
อ้าวเอาให้พี่
อ
<laughs>
เบี
ืม
ฮังเลนี่ทานบ่อยแล้วมั้งคะ
ยร์หนึ่ง
ครับ Beerทริปชอบกินจ้ะน้องสังอิง
เอาต้มต้มมาสักหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ต้มอะไรดี
อ่าเมนูค่ะหลายอย่างแท้
ครับนี่
ต้มยำอะไรก็ได้เนี่ยเดี๋ยว
ใครสนใจก็สามารถมา
ตัวยาโกะไหม
กินก็ได้นะเบอร์โทรก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะนี่เบอร์โทร
ต้มยำ
สาขาสามนะครับอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าสาวๆจะกินอะไรกันนะครับ
นี่ต้มยำ ตัวยาโกะมีกบแล้วเหรอไม่ได้สั่งกบใช่ไหม
ยังค่ะ
ครับ
ต้มยำ
ลืม
ยำกบ
กบไหม
ลืมไปแล้วแสงอิง
กบพริกลาบไหมคะ
แสงอิงกินกบได้ไหมลืมไปละ
อืมอืม
ได้ค่ะทานได้ทุกอย่าง
เอากินได้ใช่ไหม อ๋อทานได้ทุกอย่างเนาะสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่กินได้หมดเนาะอืมพี่เอียงเขากินสัตว์ใหญ่ไม่ได้นะ
เอาเลยต้มยาโกะ
อืม
มีพริกพริกลาบเนาะ
อ่ะช่วงตอนรออาหารมาเสิร์ฟก็สัมภาษณ์น้องแสงอินนิดนึงโอ้โหใจเย็นแสงอิน
ค่ะ
<laughs> หิวข้าวจนมือสั่นเลยเดี๋ยวจ้ะเนี่ยครับพอดีว่าตอนนี้เรียนคณะอะไรครับเนี่ย
เรียนคณะบริหารค่ะ
อ๋อบริหารเป็นอ่าสองปีหลังเนาะ
ใช่ค่ะเทียบโอนสองปี
อืมงั้นก็เหมือนพี่สิพี่ก็จบจากอ่าปวสอีกที่หนึ่งแล้วก็มาต่อสองปีหลัง
ค่ะ อ๋อ
โอ้เราใกล้เคียงกันเลยนะเนี่ยโอ
แต่พี่เรียนเจ็ดเจ็ดปี
้ แต่พี่เอี้ยงเรียนเจ็ดปี
เจ็ดปีก็คือแบบ
ยิงยาวเลย
ตั้งแต่ปวช
ปวช
ปวชสามปี
ปวช
ไม่ใช่ว่าไม่จบอย่างนี้นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
คือเรียนตั้งแต่ปวชนั่นก็คือเทียบเท่ากับม หก เสร็จแล้วก็ต่ออีกสี่ปีเนาะอันนี้คือในส่วนของพี่เอี้ยงแต่เราใกล้เคียงกันเรา
ค่ะ
ค่ะ
จบจากปวสที่อื่นมา
แล้วก็ไปเทียบโอนปอตรี
ใช่
สถาบันเดียวกันนะเนี่ย
อืมสถาบันเดียวกันเลยอะเราอะเออ
สิทธิ์พี่สิทธิ์พี่
ใช่แต่พี่กี่ปีแล้วไม่รู้เนี่ยจบมาเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ละ
เพิ่งรับน้องเสร็จเองค่ะโอ้สนุกจอยๆค่ะ
อ๋อ อืมนะช่วงนี้ก็เดี๋ยวแสงอิงก็น่าจะได้เจอกับเพื่อนๆกลุ่มใหม่ๆนะที่เรียนนะ
เดี๋ยวพามาเป็นนางเอกใหม่
จัดไปนะ
จัดไปโอ้ความหวังอยู่ที่แสงอิงนะ
<laughs>
น้องจะลากเข้าวงการทุกคนค่ะ
โอ้จัดไปครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วน้องอ่าสายอิงก็แนะนำน้องจีนี่ให้ด้วย
อืม
โอ้โหก็แบบสายลุยเลยขานั้นหาตัวจับยากมาก
โอ้
ครับทั้ง
ทำอาหารเก่ง
อันนี้โหดอยู่แล้วค่ะทำได้ทุกอย่างเขาเก่งทุกอย่างทุกด้านเลยจริงๆนางงาม
ครับ ทั้ง adventure อ่า กินได้ด้วย
ทำอาหาร
ครับ
ลุย
เห็นไปประกวดเวทีเดียวกันมาก่อนใช่ไหม
ขนลุกพูดแล้วขนลุกโอ้ my god
เห็นเห็นเห็นน้องสยิงได้ที่อะไหรได้ที่อะไร
ได้ได้ได้ที่เท่าไหร่อะ
ตกรอบค่ะ
สัมภาษณ์กัน แล้วทำไมถึงตก
เวทีแรกขาสั่นแบบครั้งแรกค่ะแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยปุ๊บปั๊บไปเป็นไข้แล้วก็ไม่ได้ซ้อมเดินเลยค่ะ
อืม ไม่ได้ซ้อมเลย
รุ่งเช้าก็คือไปเลย
เห็นเห็นบอกว่าจำชื่อตัวเองไม่ได้ด้วยเหรอ
ใช่เปลี่ยนชื่อใหม่เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
ชื่อชื่ออะไรครับตอนนี้
ไปยาค่ะ
อะไรเลยเลย
อ๋อน้องสยิงปรายานะ
นามสกุลล่ะ
พอดีเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องถามขนาดนั้นนะคือประมาณว่าพอกรรมการขานชื่อเราจำชื่อตัวเองไม่ได้อืม
โกะมาก
ไม่เป็นไรเวทีหน้ายังมีอยู่อายุยังไม่เกินเนาะครับอ่ะก็เดี๋ยวรออาหารก่อนคุยเล่นๆกับน้องแสงอิง
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเริ่มจะตาลายละเพราะหิวข้าวนั่นเอง
หิวข้าว
ครับครับจริงๆเชียงใหม่อ่ะมีร้านดังๆอ่ะหลายร้านมากเลย
ค่ะ
แต่ว่าเราก็จะค่อยเลาะกินกันไปเรื่อยๆเนาะครับแต่วันนี้เราเลือกที่ลาบไก่บ้านโฮ่งสาขา
ใช่
แล้วก็เน้นแบบบรรยากาศดีๆ
สาม ใช
ดี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่ก็เล็งเห็นว่าผู้ชายเยอะแสงอิงเผื่อจะถูกใจแสงอิง
ฮ่า
หลบหลบ
ข้างหลังนู่น นะอ่ะรออาหารกันเนาะครับ
รอล่าแป๊บนึง
โอ้โหเมนูแรกก็จัดจ้านแซ่บลิ้นแล้วครับสาวๆสั่งตำปูปลาร้านะครับ
อิงดูเหมือนน้ำปลาร้าจะนัวนัว
อื มนะ
หอม
หอมมากเลยนะ
เตะจมูก
จะรออย่างอื่นมาหรือว่าจะกินเลยครับ
ได้หมด
มาได้หมดถ้าสดชื่นเหรอ
เจ้าขอข้าวเหนียวเราข้าวเหนียวก่อน
อ๋อโอเคครับกลิ่นปลาร้าแต่จมูกเลยครับโอ้อะได้กินมาแล้วอะไรเอ่ย
เดี๋ยวแซบต้อง
ว้าวผักสดมาก
วู้นี่คือ signature ของทางร้าน
ผักสดอิง
ผักน่ากินผักสด
นั่นก็คือลาบไก่บ้านโฮ่งนะครับนี่
ว้าวแกงฮังเลไปที่มาแล้วจ้า
มาถึงที่ก็ต้องกินนะครับประจำร้าน
ประจำร้าน
อ่ะ
อุ้ยน่ากินทั้งนั้น
ดู
แล้วก็แกงฮังเล
เลย
ค้างอะไรอ่ะ
แล้วก็น้ำพริกข่านะครับเนี่ย
ค่ะ
เห็ดนึ่งน้ำพริกข่านะครับ
ต้มยำโกะแกงฮังเลที่นี่น้ำก็จะ
อืม ครับ
ใสๆนิดนึงแต่ต้องมาชิมรสชาติ
ว้าวนี่มีผักสดเอาไว้กินกับลาบนะครับ
ค่ะ
ผักจุกจุกน้องชอบกินมากอันเนี้ยมัน
หลากหลายชนิด อันไหนครับ
แบบน้องปลูกปลูกไว้ข้างบ้านเลยอร่อยมากนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะเรียก
อ๋อ ครับ
เล็บคุด
เรียกพุด
เก็บภาพความประทับใจแป๊บนึง
อ๋อข้าวเหนียวมาแล้วนี่เนี่ย ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับอื้อหือ
เอาเองเดี๋ยวเราบัดอีกมาสั่งเพิ่มกว่ากินมะมดโอเค
ครับ อ่ะ ให้เกียรติสาวๆ Lady First กินก่อนครับ
เก็บภาพแป๊บนึง
กินข้าวเหนียวตอนเที่ยงเราจะง่วงนอน
ครับ
ล้างมือ
อ่ะ อีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือต้มยำกบนะครับอื้อหือได้กลิ่น
หอมมาก
พริก โชยแตะจมูกเลยนะครับ
นี่ค่ะ
เนี่ย โอ้โหแสงอิงชอบกินกบอยู่แล้วเนาะ
กบเน้นๆชอบมากค่ะ
ครับ อือหือดูดูขาขาอุ้ยขาอุ้ย
ถ้ามีอึ่งนี่จะกินต้มอึ่งโชว์เลย
ว้าว อ๋อแสงอิงกินอึ่งได้ด้วยเหรอโอ้อึ่งไข่หรือเปล่า
อึ่งไข่ค่ะอยากลอง
เลอ เสียดายเนาะถ้ามีนี่น่าโดนมากเลยอะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ลุยเลยเหรอ
ลุยเลยครับสาวๆมา
จกข้าวเหนียวแล้วจ้าเล็งกันไหนก่อน
อือหื อ ครับ
นี
ลาบไก่ลาบไก่ลาบไก่
่ ลาบไก่เป็นมีหนังไก่ทอดด้วยนะคะนี่
ครับดูใกล้ดูใกล้
หนังไก่ทอดกรอบๆ
เมนูเด็ด
signature ลาบไก่ก็ต้องมากินนะครับ
น่ากินทั้งนั้นเลย
หอม
อือหืออ่ะกิน
อืม
เป็นไงบ้างเอ่ย
เข้มข้น
ครับ สาวๆบอกว่าจัดลาบก่อนนะครับเพราะว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของร้านนะครับ
อืม อืม
อือหื
อร่อย
อเนี่ย
แห้งๆอืม
กินกับผักสด
มีรสชาติของมีความหอมของพริกลาบ
ครับ
เขาทำแห้งๆเลยอะ
ถ้าเทียบกับลำพูนนี่เป็นไงบ้างเอ่ย
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเนาะแสดงว่าสูตรไม่เพี้ยนจากกันมากเท่าไหร่ เพราะเราเคยไปกินที่ลำพูน
น่าจะเป็น ญาติพี่น้องอ่ะ
อืมครับ
ตักกบให้นางเองก่อนเองมากไก่กบอ่ะ
อ่ะตะกบตะกบหน่อย
มากค่ะ
โต๊ะยาโกะอ่ะ
จ้อยยาโกะ
ครับ
เอาขาอุ้ยหรือเปล่า
ครับเอาขาอุ้ยให้สาวๆ ให้น้องสาวเราหน่อย
อืม
พอดีก็ช่วงนี้น้องก็เรียนอยู่ที่เชียงใหม่ก็จะได้เจอกันบ่อยๆเนาะครับถ้าว่างเราก็จะพยายาม อ่าพาน้องมากินมาเที่ยวด้วยกันนะ
นี่ค่ะอุ้ย เองพี่ยกให้ค่ะอุ้ย
อืม ว้าว
บ้านพี่ห้องค่ะอุ้ย
ครับ
พริกกินพริกลาบมาละเครื่องแกงมะแขวน
อือหือนะ <laughs> กินกับข้าวเหนียวนี่เป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะครับ
ชิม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 
ชิมก่อนชิมก่อน
ได้ไหม
อร่อย
อือหื
นัวเลย
ส่วน
อหวานหลีหวานหลี
ส่วนเอี้ยงนี่เอาทั้งขา นี่ทั้งขาเลย
ครับโอ้ โอ้เดี๋ยวทิพน้ำลายไหล
ลืมน้ำลายก่อน
<laughs> ครับ ครับ
กรุบกรุบน้ำน้ำไปในห้อง
เป็นไงบ้างเอ่ย อ่ะซดน้ำซดน้ำ
อืม
เนื้อกบเด้งมากค่ะ
ครับ
ใครที่ได้กินอาหารอย่างก็เมนูลาบเมนูต้มยำกบก็จะใส่พริกลาบตัวนะเจ้าพริกที่มี
อื ม
ส่วนผสมของเครื่องเทศมะแขวน
ครับ
กลิ่นหอม
โอ้โหนะขายอะไรเอ่ยขายเลย
ค่อยๆกินไป
อ่าได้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 อ่ะเดี๋ยวกินอ่าอะไรนะ น้ำพริกข่า
อืม
น้ำพริกข่า
ต้องจิ้ม
แล้วก็เห็ดนึ่ง
ข้าวเหนียวแบบนี้เลย
ครับ
เฮ้ย
อ่ะจิ้มแล้วนะครับ ว้าว
กินกับเห็ดนึ่ง
ครับ
แล้วเห็ดนางฟ้า
เป็นไง
ฟิน
ฟินๆเลยนะ
ฟินเวอร์
ครับ
โอ้แหมยานะไก่นึ่ง
โอ้มีอย่างนะครับโอ้อะไรครับนี่
อืมน่องไก่นึ่ง
สั่งเพลิน
อ๋อลืม
สั่งเพลินจ้ะ
น่องไก่นึ่งใช่ไหมครับ
อือ
จ้ะ
อ่ะสาวๆโอ้โหมีอีกอันหนึ่ง
หือ
น่องไก่นึ่งสมุนไพร
เป็นน้อง
โอ้โหอาหารเต็มโต๊ะเลย
เต็มโต๊ะเลย
ครับกินกับน้ำจิ้ม
สำรส
สามรสนะครับ โอ้โหอาหารเต็มโต๊ะเลยครับตอนนี้
สั่งไปสั่งมาลืม
อุ้ยน่ากินมากค่ะ
ครับ
น้ำ อร่อยเน้น
อ่ะไม่ได้เจอแสงอิงนานก็มาเพิ่มน้ำหนักนิดนึงเหมือนจะผอมลงนะครับ
จัดเต็มเลยนะ
น้ำหนักลงไปหลายโลเลยห่างหายกัน
ครับ ดูน้องดูผอมไปต้องมาเติมไขมันนิดนึงนะ
พริกแกงของทางภาคเหนือ
ครับ
คล้ายๆพริกแกงอ่อม
อืม
ข่าตะไคร้ตะไคร้ใบมะกรูด
ครับ
พริก
อืม
กะปิ อืม
ครับ
กินกับอันนี้เนาะไก่นึ่งไก่นึ่ง ขาไก่นึ่ง
อืมเด็ดเด็ด
ครับ
อันนี้น้องอิงสั่งเนาะขยากว่ะ
ครับ
ก็อยากไก่เมืองนุ่ม
อร่อยเลย
อื
น้ำจิ้มตัวนี้อร่อยมาก
มเป็นไงบ้างเอ่ย
หอมเครื่องเทศอันนี้มากค่ะ
ครับหอมเครื่องเทศนะ
อืม
ครับ สาวๆสงสัย ไม่กล้าลองแกงฮังเล Beerทริปใช่ไหม <laughs> หรือให้ Beerทริปกิน
ลุยเลยจ้ะ
<laughs> โอเคได้
รู้ค่ะ
มาเดี๋ยวดูพี่เบียร์กินช่อง
ครับเดี๋ยว Beerทริปจะกินแกงฮังเลนะเพราะว่าของโปรดนะครับเนี่ย อาหารเมืองเหนือเลยครับ
นะ
ว้าวอ่ะขออนุญาตชิมแกงฮังเลหน่อยนะ
เต็มโต๊ะเลยจ้ะ
เข้ากันมาก
ชิมเมนูเด็ดดูค่ะอร่อยมาก
ครับ ข้าวเหนียวตาม อืม
เมนูเด็ดค่ะพี่
วินชอบอันไหน
อร่อยค่ะอร่อยทุกอย่างเลยหยุดไม่ได้
เออ อืม
กินเลยไม่ต้องรอพี่เบียร์
กินนะครับใส่เองเรื่อยๆครับ
น้ำจิ้มแซ่บ
นานๆเจอกันที
เนื้อกบเด้งมากเหมือนแบบเป็น feel กินเนื้อไก่
อืม มันผสมกับหนังไก่ทอดด้วยอ่ะแล้วก็เนื้อที่แบบคลุกเคล้ากับเครื่อง พริกลาบอืม
เครื่องในไก่ทอดด้วยอือหือ
อืม อร่อยอร่อย ข้าวเหนียว
ลำตะแต๊เจ้าไอ้กะ
อืม
ลำตะแต๊ครับ
ลำ แต่แต่เด้อ โอ้โห เด็ดเด็ดเด็ดอ่ะขอชิมต้มยำกบก่อน
เหลือตีนไม่ให้เลยนะจ๊ะตีนกบ
ครับ
ต้มยำกบแซ่บมากค่ะ
บัดเดี๋ยวนี้เผ็ดร้อนในปากมาเลยอะ
อืม กิน โอ้โห โดน โดนใจวัยรุ่นตอนปลายแบบเรา <laughs> ครับ
ลองลองค่ะ
น้ำพริกข่าก่อนล้ำก็ล้ำ เดี๋ยวมดมามดเดี๋ยวว่ากันกันเนาะไปค่ะ
ครับเราจะกินกันเรื่อยๆเนาะครับ
กินข้าวกินข้าวด้วยกันเจ้า
ครับกินด้วยกันเนอะครับ
อร่อยมาก
จัดจ้านจัดจ้าน
เลขที่ออกหวยแล้วงวดนี้
เลขเลขที่ออก
ให้ทายค่ะ
อ่า
<laughs>
เจ็ดแปดศูนย์
โหเรากินไปกี่อย่างคะ
โอ้
ฮะ
งก
เยอะ
หกอย่าง
ข้าวเหนียวแหมสอง
เยอะมาก
น้ำแหมสองน้ำแข็งหนึ่ง
ครับ สรุปคือ
สรุปคือ
โอ้
โอ้โห ราคาน่ารักมาก
ไม่ถึงห้าร้อยโอ้ราคาแบบจับต้องได้
ค่ะ
มากินกันได้นะครับนะ อาหารก็ถูกปากแล้วก็ไม่แพงไม่แรงนะครับนะ อือหือนะ
อร่อยด้วยค่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าใส่เองแอบมากินเองแน่นอนเลยเนะ
<laughs> ก็
หมด
ครับ
ว่าอยู่ค่ะ
หมดนี่เองชอบอันไหน
ครับ
ชอบลาบไก่ค่ะ แล้วก็เห็ดค่ะ
อืมเห็ดน้ำพริกข่านะส่วนผมเองชอบต้มยำกบ
ต้มยำกบ นี่ ชอบไปละสองอย่างเหมือนกัน
อืมนะ ก็เดี๋ยว ยังไม่หยุดยั้งนะเดี๋ยวไปต่อเนาะครับ
จะไปต่อค่ะของหวานว้า
<laughs> ใจเย็นๆครับ
ตกแล้ว ร้านเรานั่งตรงนี้
แสงอิง โดดน้ำสักตัวไหม
ไปค่ะ เอาจงกระเบนมาเลย
<laughs> โอเค
เออนั่งนี่แห่งงาม
ครับ
เออกูจงกระเบนแบบ
เพื่อนเรา
กระจง
ไปกันเถอะ